ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนะคะวันนี้ก็นำเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพร้อมย้ำว่าประชาชนอย่าซื้อสลากที่เกินราคา แปดสิบ บาทนะคะและถ้าหากพบให้แจ้งตำรวจจับทันทีค่ะนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ และตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีตรวจสอบการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลบริเวณตลาดหน้าเก๋งอำเภอเมืองชลบุรีพบว่าผู้ค้าให้ความร่วมมือติดป้ายจำหน่ายสลากใบละ แปดสิบ บาทนางจงกลครูวงไพบูลย์ผู้ค้าสลากรายใหญ่ในอำเภอเมืองชลบุรีเปิดเผยว่าหลังมีการควบคุมการจำหน่ายสลากในราคา แปดสิบ บาททำให้บรรยากาศวันนี้มีประชาชนเลือกซื้อกันอย่างคึกคัก ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าเรียกผู้จำหน่ายสลากทั้งที่มีร้านประจำและเดินเร่ขายมาทำความเข้าใจโดยย้ำให้จำหน่ายในราคา แปดสิบ บาทพร้อมฝากถึงประชาชนอย่าซื้อสลากเกินราคาเด็ดขาดหากพบให้แจ้งเจ้าหน้าที่จับกุมทันที